สนับสนุนโดย สมุนไพรฟ้าทลายโจรตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรฟ้าทลายโจรตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาแบบนี้เรามาขยี้เรื่องราวของดารานักแสดงคู่รักกันดีกว่าค่ะสองคู่สองรสชาติด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะระหว่างคู่ของน้องหมากนะคะหมากปริญกับคิมเบอรี่และคู่ของณเดชน์คูกิมิยะกับญาญ่าอุรัสยาคู่ไหนแต่งงานก่อนกันค่ะโอ้โหถามกันแบบนี้เลยหลายๆคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆนะ inbox เข้ามาถามเล็กซี่เยอะมากๆว่าพี่เล็กซี่คู่นี้จะแต่งงานกันหรือยังพี่หมากกับพี่คิมหรือว่าคู่ของพี่ณเดชน์กับพี่ญาญ่าเนี่ยเขาจะแต่งงานกันหรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึก2คู่นี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็น2คู่ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากจากเมื่อก่อนตอนนั้นเนี่ยเป็นคู่จิ้นแต่ตอนนี้กลายเป็นคู่จริงกลายเป็นคู่ที่ทั้งสองคนเนี่ยนะหรือว่าทั้งสองคู่เนี่ยเขา love กันเขารักกันมากๆวันเวลาพิสูจน์ให้เห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเส้นทางความรักของเขาและเธอเธอและเขาเนี่ย หวานชื่นเป็นความรักที่มั่นคงและเป็นความรักที่หลายๆคนให้ความสนใจอย่างมากนะคะเรามาเจาะลึกกันก่อนเลยเริ่มต้นเลยนะคะคุณผู้ชมขาเส้นทางความรักของน้องหมากปริญกับน้องคิมเบอรี่ดารานักแสดงสาวดารานักแสดงหนุ่มชื่อดังจากช่อง 3 SD ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ย ฝ่าเรื่องราวมีเรื่องราวประสบการณ์ความรักมากมายที่เขาและเธอต้องฝ่าฟันและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาและเธอรักกันนั่นเองค่ะบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะแฟนคลับเนี่ยเขามีบ้านแฟนคลับของเขาด้วยนั่นคือบ้าน MK นั่นเองค่ะนะคะหมากคิมนะคะคบหาดูใจกันมาเป็นเวลากว่า 8 ปีแล้วที่เขาและเธอพิสูจน์ค่ะว่ารักกันชื่นมื่นทุกครั้งทุกปีเราจะได้เห็นเลยรวมไปถึงภาพนะบรรยากาศต่างๆในการครบรอบ anniversary นะคะเมื่อถ้าย้อนกลับไปตอนครบรอบ 7 ปีเนี่ยเราจะเห็นน้องหมากปริญกับน้องคิมเบอรี่เขามีการโพสต์ภาพเป็นแหวนนะเป็นแหวนดอกไม้เป็นแหวนดอกเดซี่นะคะซึ่งดอกนี้เป็นดอกสัญลักษณ์แห่งความรักที่มั่นคงต่อกันนั่นเองส่วนเรื่องแหวนจริงเนี่ยโอ้โหต้องบอกค่ะว่าไว้รองานแต่งงานของเขาและเธอนะคะแหวนนิ้วนางข้างซ้ายเพชรโอ้โหหลายกะรัตอย่างแน่นอนนะคะซึ่งทั้งคู่เนี่ยผ่านในส่วนของตัวเลขอาถรรพ์มาหลากหลายปีแล้วซึ่งปีนี้เข้าสู่ปีที่ 8 แล้วก็ย่างเข้าสู่ปีที่ 9ย่างเข้าสู่ปีที่ 9 ถือว่าเป็นอะไรที่ หลายๆคนบอกว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่เหมือนมีสัญญาณว่าจะแต่งงานกัน เพราะเขาและเธอเนี่ยนะไปดูสถานที่หรือว่าไปเที่ยวในที่ที่เป็นธรรมชาติ และมีแหล่งข่าวกระซิบมาบอกค่ะว่าอาจจะไปส่องหรืออาจจะไปดูเรือนหอก็เป็นได้นะคะส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็เป็นคู่ที่อยู่ในสายตาของใครหลายๆคนเขารู้จักมักจี่กันตั้งแต่ละครเรื่องดวงใจอัคนีเคยดูกันไหมคะเชื่อแน่ว่าทุกคนเคยดูดวงใจอัคนีอย่างแน่นอนนะคะออกอากาศหรือว่าถ่ายทำเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2553 ค่ะย้อนกลับไปโอ้โหกี่สิบปีแล้วคุณผู้ชมนะคะนายอัคนีหรือว่าน้องณเดชน์คูกิมิยะกับคุณจี๊ดค่ะน้องญาญ่าอุรัสยานี่แหละเขาก็รู้จักกันจากละครเรื่องนี้นั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็เริ่มปลูกต้นรักกันมาเรื่อยๆถ้านับวันเวลาตอนนี้เนี่ยก็กว่า10 ปีแล้วที่เขารู้จักกันกว่า10 ปีแล้วที่เขาศึกษาดูใจกันนะคะเรียกว่าเป็นความรักที่มั่นคงตอนแรกเนี่ยยังแบบ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ถามก็ยังไม่ตอบว่าเป็นแฟนหรือเปล่าแต่ตอนนี้ค่ะก็บอกแบบชัดเจนนะคะออกมาเปิดใจครั้งสำคัญออกมาเปิดใจให้กับสื่อนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังคุยกันอยู่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ระหว่างน้องณเดชน์กับน้องญาญ่านั่นเองค่ะ เขาและเธอค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความรักตลอดระยะเวลาเส้นทางความรักกว่า10 ปีที่เขาและเธอเนี่ยนะคะเดินทางในความรักซึ่งตลอดระยะเวลาในความรักของเขาและเธอเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวดูแลอยู่ห่างๆนะคะหรือว่าเรียกว่าครอบครัวทั้งสองครอบครัวก็รู้จักกัน คู่นี้ก็เหมือนมีสัญญาณนะคุณผู้ชมเพราะว่ามีแหล่งข่าวแอบไปสืบมาอีกแล้วคุณผู้ชมบอกว่าน้องณเดชน์เนี่ยนะคะรวมไปถึงน้องญาญ่าเนี่ยก็ไปซื้อที่ที่ต่างจังหวัดแล้วด้วยนะคะส่วนจะซื้อไปทำอะไรปลูกเรือนหอหรือเปล่าหรือปลูกบ้านตากอากาศต้องรอตอนต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะแต่ที่แน่ๆหมาก-คิมที่แน่ๆณเดชน์ญาญ่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานชื่นมากๆสัญญาณเรื่องของงานแต่งงานสัญญาณเรื่องของการเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นไปได้ สูงทีเดียวเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live นะคะช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วเล็กซี่ขอตัวไปสืบเรื่องของณเดชน์ญาญ่าหมากกับคิมก่อนนะคะ